สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Its me Maan ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งกดมาเจอช่องแมนนะคะ แมนรักการเดินทางขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆจอดแคมปิ้งแบบ car camping กับคุณทับทิมปาเจโร่เจนหนึ่งคันนี้ค่ะ และแมนก็ชอบการอยู่บ้านด้วยเหมือนกัน ครั้งนี้เป็นการเดินทางไปแคมป์ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ แมนไม่เคยมาแคมป์ที่จังหวัดนี้มาก่อนเลยนะ รอบนี้แมนนอนในรถคนเดียวเหมือนเดิมค่ะ แมนได้ยินที่แคมป์ที่นี่นะคะ จากพี่ๆในงานดนตรีในสวนนะคะ ที่สวนสัตว์โคราชรอบที่ผ่านมาค่ะ และรอบนี้ค่ะ Google Map พาแมนไปทางน่ารักอีกแล้ว
ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอก
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Its me Maan นะคะ แล้วก็พบกับแมนเองค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สระบุรีหรือนครนายกเนี่ยแหละค่ะ ตรงชะอมนะแมนเพิ่งมาจากที่สวนไควะนะคะ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะ แล้วก็การเดินทางครั้งนี้นะคะ แมนมีเวลาอยู่สองวันนะ หลังจากที่ได้ออกเดินทางเยอะขึ้นนะคะ แมนก็เริ่มจะจำถนนจำอะไรได้แล้วนะ เดี๋ยวนี้ก็คือพอผ่านมาทางโซนนี้ก็จะแวะกินร้านเดิมๆนะ ที่เคยแวะครั้งที่แล้ว แต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยคิดว่าจะลองจะลองแวะร้านอื่นดูบ้างนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ปราจีนบุรีค่ะ จริงๆที่นี่ไม่ได้อยู่ในแผนนะ ที่ที่เรากำลังจะไปคือแดนสนธยาแคมปิ้งวิวนะคะ น่าจะชื่อนี้แหละ ที่นี่ค่ะแม้น่ะได้ยินจากพี่เอ๋พี่พีนแวนทูโกนะ แล้วก็พี่ตั๊กนะคะแคมป์ไลฟ์สตอรี่นะ ที่เจอกันที่สวนสัตว์โคราชที่ไปงานดนตรีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวตั้งใจว่าจะไปถึงแถวๆนั้นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวสงสัยยังไงจะโทรหาพี่เขาอีกทีนะคะ แล้วพี่เขาก็ถามด้วยอะค่ะว่าขับรถอะไรมานะคะ เพราะว่าเห็นมาคนเดียวด้วยแหละเนาะแมนคิดว่าตรงนั้นช่วงนี้ฝนตกด้วยนะคะ ทางอาจจะแฉะนะ
ตอนแรกแมนตั้งใจไปแคมป์แถวๆที่เขื่อนลำตะคองนะคะ แต่เพราะว่าไม่ได้จองกับเพจไว้ก่อนค่ะ แล้วเบอร์ติดต่อที่ร้านแมนติดต่อไม่ได้ด้วยนะ ทำให้แมนต้องหาที่แคมป์ใหม่ค่ะ เลยลองกด จี พี เอส ไปที่แดนสนธยาแคมปิ้งวิวดูค่ะ จากที่เข้าใจมาตลอดค่ะว่าปราจีนบุรีอยู่ไกลนะ แต่ระยะทางจากที่สวนไควะจังหวัดนครนายกไปปราจีนบุรีใช้ระยะเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเองค่ะ ทำให้แมนตัดสินใจมาในรอบนี้นะ ระหว่างทางแม้นเห็นป้ายไปเขื่อนขุนด่านปราการชลด้วยค่ะ ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้ก็น่าจะพอทราบว่าแม้นเคยไปแคมป์ที่คลองมะเดื่อมาด้วยนะ ทำให้แม้นรู้เลยว่าระยะทางจากบ้านแม้นไปที่จังหวัดปราจีนบุรีไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ แล้วที่แคมป์ของเราวันนี้อะค่ะ แม้นเห็นในรูปนะที่นี่น้ำสีฟ้าสวยมาก สามารถจอดใกล้ๆริมน้ำได้ค่ะ และจากที่ดูทางมาคร่าวๆพอจะทราบมาก่อนหน้านี้แล้วนะว่าจะมีช่วงที่เป็นเนินค่ะ และช่วงนี้ฝนตกด้วยค่ะ ทางอาจจะมีแฉะบ้างนะคะตอนที่แม้นโทรคุยกับพี่ที่ร้านนะคะ พี่เขาก็บอกค่ะว่าเราจะผ่านวัดอะไรบ้างให้เลี้ยวตรงไหนนะ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะแม้นจำไม่ค่อยได้ค่ะ เลยขับตาม จี พี เอส มาเรื่อยๆ พอเลี้ยวเข้ามาในซอยอะค่ะ ระยะทางก็อีกไม่ไกลนะคะ แม้นเลยเปลี่ยนเกียร์เป็น โฟร์ High ไว้ก่อนค่ะ แม้นจะได้เปลี่ยนเป็น โฟร์ Low ได้นะคะ และเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปด้วยค่ะ ทางที่เข้าไปก็จะเจอกิ่งไม้นะ มีหักบ้างขวางทางบ้างค่ะ แล้วก็มีร่องน้ำนะ แต่เพราะว่าแม้นเห็นรอยล้อรถค่ะ เลยเข้าใจว่ามาถูกทางแล้ว จนขับมาสักพักค่ะ เริ่มไม่แน่ใจ คิดว่าน่าจะไม่ใช่ทางนี้ค่ะ แต่พอแม้นดูใน จี พี เอส ที่แคมป์มันอีกไม่ไกลแล้วอะค่ะ อีกประมาณ สอง กิโลก็จะถึงนะ และระยะเวลาในการขับก็ประมาณ ห้า นาทีอะค่ะ แม้เลยตัดสินใจขับต่อมาเรื่อยๆนะ
ฝนเพิ่งตกไป มันไปนครพนม แต่นี่แฉะกว่านะ เพราะฝนเพิ่งตกไป ตอนนี้เราเหลืออีกประมาณสองกิโลเมตรก็จะถึงนะ แต่ว่า แมนขับมาเรื่อยๆทางมันเล็กอะแมนก็ไม่แน่ใจนะ แล้วพอดีมันขับมาได้แหละ มันไม่ได้แบบ ดูมันเป็นทางแล้วดูมีรอยล้อรถนะ แมนก็เลยขับมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าพอมาถึงตรงเนี้ย มันเป็นหินก้อนใหญ่อะ แล้วแมนน่าจะค่อมค่อมตรงนี้ไม่ได้อะแมนก็เลยไม่ชัวร์ขอจอดตรงนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าจะถอยก็คืออาจจะแบบ ถอยได้แล้วกลับทางเดิมนะคะ แล้วคือก่อนมาค่ะแมนถามพี่เขาแล้วเนาะว่าว่ามีสัญญาณไหมพี่เขาบอกว่ามีนะมีตลอดก็เลยเข้ามานะ เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดกรณีแบบนี้แหละ โทรถามพี่ที่พักแล้วค่ะ คือเดี๋ยวเขา เขากำลังมานะ เขาบอกว่ามาถูกทางแล้ว ตอนแรกอะแมนกลัวว่าแมนจะมาผิดทาง แต่ว่าไม่รู้ยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวขอรอเขาดีกว่านะ ถ้าไม่ได้ยังไงก็ อาจจะถอย แต่เขาบอกว่าไม่ไม่ไม่ผิดทางอะแมนไม่แน่ใจว่าแมนจะขึ้นได้หรือเปล่า คือตรงเนี้ยค่ะ ทางมันตรงเนี้ยร่องลึกมากนะ อย่างเงี้ย ตรงเนี้ยค่ะ แมนกลัวมันค่อมล้ออยู่ตรงนี้แล้วมันขึ้นไม่ได้อ่ะ คุณทับทิมอยู่นู่นนะคะ เดี๋ยวรอพี่เขามาก่อน เนี่ยเวลามาแบบนี้เราต้องมา <laughs> เร็วๆนะ คือถ้ามันเวลาแบบเหลือน้อยแล้วแมนดูทางที่เป็นทางที่เราไม่คุ้นแล้วเนี่ยแมนจะแบบ ไม่เข้ามาเลยนะคะ แต่นี่คือโทรคุยอะไรกับพี่เขาเรียบร้อยแล้วนะก่อนเข้ามา แมนกำลังถอยย้อนลงมาทุกคนแต่ว่า พอถึงตรงนี้แล้วมันเบียดตรงนั้นมากเลยอ่ะแล้วเมื่อกี้ตกหลุมตรงนู้นไปแล้วนะ คือหาที่ยูเทิร์นไม่ได้เลย เดี๋ยวต้องลงมาตรงนี้เดี๋ยวไป ยูเทิร์นตรงนั้นนะคะ ขอโทษนะคุณทับทิม มาผิดทาง โอเค ตอนนี้แมนออกมาจากตรงที่เป็นดินแดงที่อยู่ด้านในนะคะกำลังจะไปที่ถนนใหญ่นะ โทรคุยกับพี่ที่พักแล้วนะคะ ก็คือ <laughs> พี่เขาแชร์ location มาให้นะ อยู่ตรงปิงพลาซ่านะคะ ก็คือเขาให้ออกไปตรงนั้นนะแล้วเดี๋ยวขับเข้าไปพร้อมพี่เขาเลย คือพี่เขาออกมาซื้อของพอดีนะคะ เกรงใจมากๆเลยคือ มาผิดทางอ่ะ จริงๆแล้วน่าจะไปอีกเส้นหนึ่งอ่ะแมนว่าเพราะว่ามันไม่ผ่านวัดที่พี่เขาบอกแต่เมื่อกี้แมนผ่านเป็นอีกวัดหนึ่งเป็นวัดทุ่งยาวนะ คือใน Google Map อ่ะเขาบอกว่าให้มาทางนี้เนาะก็ ก็นั่นแหละค่ะเราเราเชื่อ Google Map ไม่ได้เนาะแล้วคือแม้น่ะดูทางคร่าวๆมาแล้วก็คือเห็นว่ามันจะมีช่วงที่เป็นแบบดินแดงเป็นหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แฉะหน่อยนะแล้วคือฝนมันเพิ่งตกไปแมนก็คิดว่า น่าจะใช่นะแต่พอแบบขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นทางที่ เป็นเนินขึ้นแล้วล่องลึกคือแมนดูแล้วถ้าแมนขึ้นไปอ่ะแล้วถ้าแมนติดอ่ะมันถอยลงมาลำบากนะก็เดี๋ยวถ้าเกิดใคร อยากจะตามมาหรือยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวแมนขอขอไปทางที่ถูกต้องก่อนนะแล้วเดี๋ยวยังไงแมนบอกว่ามันต้องปักหมุดยังไงบ้างนะคะ
ตอนนี้แมนเจอพี่อ้อยพี่ที่ลานแล้วค่ะ แมนย้อนกลับมาทางเดิมนะ เพราะว่าทางนั้นรถยนต์ไปต่อไม่ได้ค่ะ จากที่คุยกับพี่อ้อยนะคะ คือที่เราเห็นล้อรถอ่ะน่าจะเป็นรถไถค่ะ เกรงใจพี่เขามากๆนะคะ ที่ต้องรอแมนเพื่อที่จะขับนำทางเข้าไป แต่พี่เขาน่ารักมากเลยค่ะ ถามว่าแมนได้ซื้อกับข้าวอะไรมาหรือยังนะคะ ไม่งั้นพี่เขาจะซื้อเตรียมไว้ให้ก่อนค่ะ เพราะว่าตอนที่แมนขับไปเจอพี่เขาก็ห้าโมงกว่าแล้วนะคะ แต่แมนยังมีอาหารอยู่ในถังน้ำแข็งอยู่ค่ะ เลยบอกพี่เขาไปว่าไม่เป็นไรนะคะ
โอ้ยสวย เราตามลายพี่เขาไปค่ะ
สำหรับใครที่จะมาแดนสนธยาแคมปิ้งวิวอะค่ะ ให้ปักหมุดตามนี้นะคะ จะได้ไม่ไปทางเดียวกับแมนเนาะ ระหว่างทางที่ขับเข้าไปในลานนะคะ บรรยากาศดีมากนะ เห็นวิวภูเขาสวยมากๆเลยค่ะ ทางไม่ได้เละขนาดนั้นนะคะ ทางเป็นดินแน่นค่ะ ส่วนตัวแมนชอบนะ ขับสนุกดี ตรงนี้แหละมั้งที่เขาบอกว่ามันไอ้นี่นิดนึง ชัน ชันไม่ไหว ก็ไปได้ เราถึงแล้วค่ะทุกคนโอ้ยสวยมากเลย อยากอยู่ต่ออีกคืนแล้วนะ เพราะว่าวันนี้มาถึงก็เย็นแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนะคะว่าว่าพรุ่งนี้จะยังไงเนาะแล้วคือแมนไปผิดทางจริงๆ อันนี้ก็คือทางที่มาที่ถูกต้องนะคะ ก็ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ผจญภัยอะไรขนาดนั้นนะ แล้วนี่ก็คือสภาพ คุณทับทิมนะคะ โดนกิ่งไม้นะ แล้วก็คือลุยโคลนมานะคะ คือ เตรียมใจไว้แล้วแหละว่าน่าจะมีบางช่วงที่เป็นดินโคลน เพราะว่าฝนตกนะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะทุกคน คือที่แมนมาเมื่อกี้คือผิดทางนะ เดี๋ยวแมน บอกอีกทีนึงนะคะว่าถ้าจะมาที่นี่ต้องปักหมุดยังไงนะ ทางก็คือถ้าถามกับไร่ฝนเทียม คือไม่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 ถึงไร่ฝนเทียมด้วยซ้ำคือทางไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะคะ คือมีแค่แบบช่วงนิดเดียวนิดเดียวจริงๆประมาณแบบสามร้อยเมตรที่มันเป็นทางลงมาอย่างเงี้ยค่ะ นอกนั้นก็คือเป็นดินแดงดินแข็งนะคะ แล้วก็ขับได้สบายนะ แต่ว่าสวยมากเลยอะสวยมากจริงๆ ตอนนี้ฝนกำลังจะมานะคะ เดี๋ยวแมนกาง tarp ท้ายรถก่อนนะ ตอนนี้ยังคิดอยู่ว่าจะกาง awning ดีไหม พี่ฝนเขามาจากตรงนู้นแล้วนะคะ <laughs> ตรงนี้ยังสว่างอยู่นะ คุณทับทิมอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว set tarp ก่อน
แมนกาง tarp เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ากางไปได้แค่สี่อันนะ มันต้องขึงซ้ายขวาด้วยนะคะแล้วตอนนี้ก็คือ ฝนมาพอดีโชคดีที่กางตรงนี้เสร็จก่อนนะ เปียกอีกแล้วจ้า ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่านะคะ เดี๋ยวแม้นจะทำกับข้าวเลยนะ ตอนแรกจะทำเป็นหมูสามชั้นคั่วเกลือนะ แต่ว่า ฝนตกอ่ะ อยากกินอะไรร้อนๆ ก็เดี๋ยวจะกินหม่าล่านะคะ เมื่อคืนที่ยังเหลืออยู่นะ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ โอ้เบาไฟหน่อย โอเค ก็ ซุปหม่าล่า เมื่อวานลองกินไปแล้วรู้สึกว่าเผ็ดไปวันนี้เราจะเอาแค่ นิดหน่อยพอ ชุบ โอเค เสร็จแล้วค่ะ แมนก็คือต้มทุกอย่างลงไปเลยนะ ทั้งหมูเต้าหู้เส้น เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปกินในรถนะ จะไม่ได้เป็นแบบ จุ่มๆนะคะ แมนทำกับข้าวเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็คือเปียกทั้งเหงื่อแล้วก็เปียกทั้งฝนนะ เดินเข้าๆออกๆนะคะ อ๋อ ดีกว่าเดิมเยอะ ของแมนก็คือใส่ซุปกระดูกหมู เยอะกว่าซุปหม่าล่านะคะ มันว่าอร่อยกว่าสำหรับแมนนะ แมนหม่าล่าแบบขนาดแมนกินเผ็ดหรือว่าเขาเป็นหม่าล่าด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้รู้สึกว่าสู้ไม่ไหว แล้วน้ำจิ้มถั่วที่เขาแถมมาก็หมดแล้วนะ มีน้ำจิ้มไก่ค่ะ แต่เดี๋ยวกินแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก่อน อื้อหือ สำหรับแมนนะคะ แมนว่าถ้าใส่หม่าล่าเยอะอะ อันนี้แมนใส่น้อยนะ ไม่ถึงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คือแมนว่าถ้าใส่หม่าล่าเยอะอะ สำหรับแมนนะ พอมันเย็นนะคะ มันซดไม่ค่อยอร่อยอะ มัน มันเผ็ดแล้วมันก็เค็มด้วยนะ แต่ว่าอันเนี้ย แมนว่าพอดี แล้วอันนี้คือเต้าหู้ที่แมนชอบมาก จริงๆอยากใส่ทั้งหมดเลยนะ ที่เหลืออยู่หกอัน แต่ว่า โฟกัสไหม โฟกัสหน่อย โฟกัสเต้าหู้หน่อย แต่ว่าหม้อล้นแล้วนะคะ ก็เลยใส่ได้แค่สองอันนะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งนะคะ แมนตื่นมาตอนประมาณเจ็ดโมงนะ ตอนนี้นั่งอยู่ตรงท้ายรถนะคะ แล้วแมนอ่ะเพิ่งได้ไฟมาใหม่ใช่ไหมคะ ของ G Bell Camp ที่แมนบอกไปก่อนหน้านี้แล้วคือแมนไม่แน่ใจนะว่าเขากันน้ำหรือเปล่า เมื่อคืนฝนตกแล้วแมนติดไว้ตรงเท้าเขาก็เปียกฝน แต่ก็ดูเขาไม่ได้ช็อตไม่ได้อะไร เดี๋ยวแมนหาข้อมูลก่อนแล้วเดี๋ยวแมนขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขากันน้ำหรือเปล่านะ ตอนนี้แมนออกมา จากที่แคมป์แล้วนะคะ เลยจุดที่เป็นเหมือนชันนิดนึงก็คือพี่เขาบอกให้ใส่เกียร์หนึ่งเนาะจากที่แมนได้เอาคลิปให้ดูก่อนหน้านี้นะ ก็ตอนนี้เมื่อกี้สวนกับพี่เขาพอดีค่ะ เมื่อกี้พี่เขาน่าจะออกไปซื้อของแหละ แล้วก็เขาทักมาในไลน์นะว่าแบบว่าถ้าเกิดจะออกไปเนี่ย ก็ให้ใส่เกียร์หนึ่งตรงเนินนั้นนะคะ ตอนนี้ก็สบายสบายแล้วค่ะ
ครั้งนี้แมนขับรถสนุกมากๆเลยนะคะ รักคุณทัพทิมมากค่ะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณที่คอยติดตามและให้กำลังใจมาโดยตลอดค่ะแล้วไว้พบกันใหม่นะคะ
เราสวนกันนะคะ